มาเจอคำนี้น่าคิดดีนะ เขาเขียนไว้ว่าต่อให้โลกร้ายกับเราแค่ไหน ก็ไม่ใช่เหตุผลที่เรา จะมีสิทธิ์ไปร้ายกับคนอื่นต่อ คำนี้น่าคิดดี โลกร้ายกับเราแค่ไหน คือทุกอย่างในโลกมันก็เป็นธรรมดานะโยม นะธรรมดาอะไรที่เกิดขึ้นกับเรามันก็เป็นเหตุปัจจัยของมันพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นเหตุปัจจัย นะที่มันเกิดจากเหตุที่เราสร้างไว้ และเราจะบอกว่าโลกเขาร้ายกับเราก็แสดงว่าเราต้องเคยไปร้ายกับโลกไว้ก่อน เมื่อเราไปร้ายกับโลกไว้ก่อนร้ายกับคนนั้นร้ายด้วยคำพูดการคิดการกระทำกายวาจาใจนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ทำไว้ในอดีต และมันก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้เรามาเจอเรื่องร้ายๆ และเราก็มาผูกคำเป็นคำที่ว่า นะต่อให้โลกร้ายกับเราแค่ไหน โลกร้ายกับเราก็แสดงว่าเราต้องมีเหตุปัจจัยที่กระทบกับโลกเกิดความร้ายต่อโลก เคยทำมาก่อนมันจึงเป็นเหตุปัจจัยตรงนี้ และบางคนก็ไปโทษว่าโลกร้ายกับเราแล้วก็เอาเหตุผลเนี่ยไปร้ายกับคนอื่นต่อ ไม่มีสิทธินะโยมไม่ควรจริงๆก็มีสิทธิ์ก็ทำได้นั่นแหละแต่มันก็ไม่ควรเพราะเหตุที่ทำไว้ในอดีตมันมาเป็นผลในปัจจุบันโลกมันกำลังร้ายกับเราและเราก็กำลังร้ายกับโลกต่อไปอีกร้ายกับคนนั้นร้ายกับคนนี้ผมเกิดมาผมมีปมด้อยนะผมก็ให้คนอื่นต้องรับรู้สิ่งที่ผมเจอบ้าง นะคุณทำฉันขนาดนี้ฉันก็ต้องทำให้คุณได้เจ็บให้รู้สึกเหมือนที่ผมเจ็บบ้างของเก่าก็ยังใช้ไม่หมดเลย แล้วมาทำของใหม่เพิ่มอีกแล้ว นะเหตุเก่าจนมาเจอผลในปัจจุบันโลกร้ายกับเรา เราก็เลยไปร้ายกับคนอื่นต่อด้วยการใช้เหตุผลว่าโลกร้ายกับเรา แล้วมันจะจบไหมโยม ไม่จบแน่ๆเลย นะคำนี้นะก็ลองเอามาพิจารณาเพื่อเป็นข้อคิดวันนี้ว่าจบสักทีเถอะ นะจบที่เราดีกว่า นะไม่ต้องไปร้ายกับใครต่อแล้วต่อให้เจอเรื่องร้ายที่สุดในชีวิตก็ตามทีอยู่กับเรื่องร้ายๆอย่างเข้าใจและสร้างเหตุดีสร้างเหตุดีเรื่องร้ายๆที่มีมันจะบรรเทาลงเองเรื่อยๆและไม่ต้องไปร้ายต่อกับใครอย่าเอาเรื่องนี้ไปเป็นเหตุผลในการที่จะไปร้ายต่อกับใคร เพราะมันจะไม่จบแน่นอน มันจบได้แล้ว นะก็ขอเป็นกำลังใจกับ ไม่ทราบว่าใครมาเขียนไว้ตรงนี้นะขออนุโมทนาบุญ